สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันจรูญศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ ซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็คือระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นอกจากนี้ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานี ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะ
วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟันตายอันตรายในช่องปากนะคะ ฟันตายก็คือภาวะที่ไม่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงในโพรงประสาทฟันจึงทำให้เซลล์ต่างๆในฟันตายไปค่ะ เป็นอีกหนึ่งภาวะนะคะที่อันตรายภายในช่องปากค่ะ แต่หลายคนก็อาจไม่เคยได้ยินหรือไม่รู้จักกันมาก่อนกับภาวะนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุของฟันตายนั้นเกิดจากภาวะอันตรายใดๆก็ตามที่ทำให้เชื้อโรคเข้าไปถึงโพรงประสาทฟันค่ะ จนทำให้โพรงประสาทฟันนะคะ ติดเชื้ออักเสบและตายในที่สุด อย่างก็อย่างเช่น ฟันผุ ฟันสึก ฟันร้าว ฟันแตก โรคปริทันขั้นรุนแรงนะคะ ส่วนอาการที่สังเกตได้ก็คือ หนึ่ง ฟันเปลี่ยนสีคล้ำขึ้น สอง มีตุ่มหนองที่เหงือก เหงือกบวมหรือกดเจ็บบริเวณปลายรากฟันค่ะ สาม มีอาการเคี้ยวเจ็บหรือกัดเจ็บนะคะ ซึ่งเกิดจากอาการอักเสบรอบปลายรากฟันค่ะ สี่ เคยมีอาการเสียวฟันมากๆเมื่อมีสิ่งกระตุ้นนะคะ ก็อย่างเช่น ทานน้ำร้อนน้ำเย็น แต่อยู่ๆก็ไม่รู้สึกค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะก็คือ หนึ่ง เราต้องตรวจสุขภาพฟันทุกๆหกเดือนค่ะ สอง เราก็ควรแปรงฟันให้สะอาดร่วมกับใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะ สาม เราก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานของแข็ง ซึ่งอาจลดโอกาสการเกิดฟันร้าวได้ค่ะ สี่ เลี่ยงการรับประทานอาหารที่เป็นกรดนะคะ อย่างเช่นอาหารรสเปรี้ยวน้ำอัดลมค่ะ ส่วนการรักษานะคะก็คือ หนึ่ง รักษารากฟัน สอง ถอนฟันกรณีที่ฟันซี่นั้นไม่สามารถบูรณะได้นะคะ หรือผู้ป่วยไม่ประสงค์ที่จะเก็บฟันเอาไว้ก็ควรถอนทิ้งค่ะ อันตรายหากไม่ได้รับการรักษานะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง ฟันตายที่ไม่ได้รับการรักษา กรณีจากฟันผุ จะผุกร่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เกิดจากการติดเชื้อก็จะปวด แล้วก็บวมได้ค่ะ สอง มีการละลายของกระดูกปลายรากฟันด้วยนะคะ
ขอพักสักครู่ ช่วงหน้าพบกับช่วงที่สองของรายการค่ะ